กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ศูนย์รับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับโรบินสันแม่สอด จัดกิจกรรม รับบริจาคโลหิตค่ะ
ที่บริเวณชั้น 2 ของห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรัก นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาแม่สอด โดยนายอริยะสุนันทนามผู้จัดการทั่วไป ได้ให้การต้อนรับพร้อมจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างโรบินสัน สาขาแม่สอดที่จะร่วมกิจกรรม รับบริจาคโลหิตกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดและศูนย์รับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลแม่สอด เป็นประจำทุกปีปีละ 4 ครั้ง และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอด มีผู้ให้ความสนใจ ในการบริจาคโลหิตมากมาย ทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ของห้างสรรพสินค้าโรบินสันและผู้ที่มาใช้บริการ ก็ได้ถือโอกาสนี้ในการทำบุญครั้งใหญ่ โดยโลหิตที่ได้จากการรับบริจาคจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วย ที่ต้องการเลือดในการรักษาชีวิต โดยทางห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ได้เล็งเห็นการสร้างจิตสำนึกที่ดี และส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม การบริจาคโลหิตเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่แก่เพื่อนมนุษย์ เป็นการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จึงจัดให้มีการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ขึ้นสำหรับผู้ที่สนใจจะบริจาคโลหิต ท่านสามารถติดต่อศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอด หรือการออกหน่วยในครั้งต่อไปของกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด และศูนย์รับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลแม่สอด ได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงช่วงเวลา 12 นาฬิกา ขอให้ผู้ที่สนใจ โปรดเตรียมความพร้อมในการบริจาคโลหิตในครั้งต่อไป